ชัยเดอะบัวเขาบ้านๆพี่น้องมื้อนี้กินข้าวอยู่ยโส
ให้หยังพอ ได้หยังกินแน่
กินข้าวอยู่ยโสกับข้าวหลายอย่างเด้อันนี้แม่ต้มอย่างนี้
ได้หยังกิน อันนี้ต้ม
แกงปลาใส่ดอกแค่
แกงปลาคอปลาคอปลาเข็ง
ปลาคอปลาเข็งใส่ดอกแค่
แกงส้มดอกแคพี่น้อง
แกงส้มดอกแค่แบบบ้านๆ
จ้ะ เดี๋ยวจานไปให้ยายก่อนพ่อไปก่อน กินข้าวกินข้าวพี่น้อง พอใส่ให้หยังพอใส่กินน้ำซาบ่
กินน้ำบักตุ่มทั้งเลย
อันนี้
กินก้อยพ่อ
อันนี้แนวน้ำบักตูมใส่
ก้อยต้มมี
วันนี้เรามีอะไรกินอ่ะแม่
รับอะไรกันแล้วเจ้า
มีหยังกินแน่
แกงปลาลาบงัวซอยจุต้มเนื้อ
อาหารสิงโต นี่แกงปลา
ส่งไปบักตีเบิ่งเนี่ย ส่งไปหาหมดจันตินะ
นี่
อากาศหนาวมากอากาศหนาวมากเลยนางยุงสิ
อากาศหนาวคือใส่เสื้อแขนสั้นเนี่ย
หนาวมาก หนาวมากอากาศหนาวมาก
กินข้าวกินข้าวมากินข้าวนำกันพี่น้อง
ก้อยต้ม
พอใส่กินในพี่น้องเพิ่นเบิ่งกันน่ะคำใหญ่ๆเบิ่งกันน่ะ
ลาบต้มปลา
ตายายมากินข้าวแอบมากินข้าวกับตากับยาย โอ้ เนื้อบ้านเฮาหอมหอม อันนี้ผักในสวนยาย
บักเม็ก
ดอกผัก
เกลือ
หน่วยละคำเลยบ่ แซ่บบ่
ยัง
เดี๋ยวนุ่มแปลน้ำมาให้
ซื้อแถวเขาน่ะ
สดเบิ่งกันน่ะแซ่บบ่
ต้มส้มๆนี่ละเจ้ามันกระสัง
ได้เขา
สวัสดีปีใหม่ค่ะ
เดี๋ยวตั้งสิไปผูกแขนเขา
คือเปียผมสวยแท้
พักกับบ้านพักมาสวนท่านเนาะ
ข้างบ้านเพิ่นมีงานแต่งพี่น้อง กำลังสิไปผูกข้อไม้ข้อมือกัน เบิ่งพอใส่กินละหิวข้าว เดี๋ยวเฮาจังอัน พาเที่ยวพาเที่ยวพาสมจ้ะ สิขึ้นให้บ่น้อ
กินข้าวแล้วก็ออกมาทง มาเบิงพอใส่เพิ่นหว่านปอเที่ยงเนาะ ปอเทือง อัน บ่ต้องไถว่าซั่นศรีธนญชัยว่า
อ๋อมาสร้างมา ฮะ
บ่ต้องไถ หว่านเลยว่าซั่น มันสิขึ้นบ่เดี๋ยวสงกรานต์เราจั่งมาเบิ่งพี่น้องว่าสิได้
มาเบิ่งพี่น้อง
จักหมื่นต้น
จักต้น
ขึ้น300ต้นก็ถือว่า
มาเบิ่งพอใส่ให้หยัง
ตัว วานปอเทือง วานปอเทือง
บ้านปอเทืองสูตรศรีสนนชัย
วานปอเทือง
คือหม้อคำแถะมันสินี่บ่
โอ้ยดูตอนค่ำ มันดูตอนแดดบ่ค่อยสูบปานใดพี่น้อง
ลองเบิ่งลองเบิ่งพอใส่แล้วว่า วานไว้วานลง
วางหมื่นต้น เกิดจาก300ข่อยดีใจแล้ว
ตาเพิ่นว่านเบิดโลดตาเพิ่นลงมาได้ดอกเพิ่นปวดขา
บ่ต้องให้ผู้เฒ่าเฮ็ด เม็ดมันอยู่นี่ว่ามัน3 ล้านเม็ดนี่ล่ะ <laughs> 3 ล้านเม็ด
สิได้ยาวสามต้นบ่
เกิด 300ก็พอ
สิได้พอสามต้นบ่
มาพี่น้องมา
โอ้สว่า ให้เจ้าไถซะก่อนบ่แต่นี่บ่ต้องไถ
โอ้ ยมันเกษตรไทยเนาะ
เกษตรใช้บ่ต้องไถ
เกษตรไทยเป็นบ้าดิ เฮ็ดทุกสิ่งทุกอย่างที่ผู้เจ้าบ่เฮ็ด
คันเกิดนี่เคยไป
วางไว้ทั้งตัวเฟียงซ้ำบ่ได้วางไว้
คันเกิดเคยไปไต่อยากหัวเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นว่าสิว่านไว้ลูกสาวเพิ่นเบิ่งว่าซั่น สงกรานต์ว่าซั่นพี่น้องมาเบิ่งกันเด้อว่าเฮาสิมีต้นปอเทือง <laughs> ให้ลูกสาวถ่ายรูปบ่ มันสิขึ้นของเราอีหลีบ่ล่ะพี่น้อง พ่อเฒ่าว่าต้องไถลูกเขยว่าบ่ต้องไถดอกพ่อว่าซั่นบ้านโลดว่าซั่น ใส่เป็นเด็นอย่างพี่น้องพอใส่ไปใส่มา
เติมแก๊สให้ตา
เติมแก๊สไว้
เติมแก๊สให้ตาแล้วเติมแก๊สลงไว้
เติมแก๊สไว้ให้ตา
อ๋อแก๊สให้ตาก่อนแล้วก็เพื่อนนี่จะไปลงผัก
เดี๋ยวเราจะจัดของ เตรียมตัวกับกทมค่ะ มาส่งตา มาส่งตากับยาย บ้านเฮาหนาวหนาวพี่น้องดู ใบไม้ลมบิวปิวตลอดเลย ลมมากเย็นมาก ลมเย็น ลมเย็นมากเลย ลมพัดไปเบิงสวนตากันนะตาปู่อหย่างไว้แน่นอ อันนี้พอไซเพิ่นเอามาไว้มาปลูกเรียกอะไร บักม่วงมะม่วง ทับทิมสยาม มันจะลูกสี ม่วงม่วงออก สวยพี่น้องคล้ายๆแอปเปิลแล้วว่ากำลังออกดอกออก กำลังเป็นช่อ ทับทิมสยามมาสั่นซื้อเพิ่นตอนมันซื้อมาครับ แต่ว่ามันจะเป็นลูก เล็กๆไอ้มันบ่คันใหญ่ พอไซมาเบิ่งนี่ บักม่วงพอไซซื้อมาไว้ออกดอกแล้ว ทับทิมสยามบ่
มะม่วง ทับทิมสยามหรือว่าแดงจักรพรรดิบ่
ประมาณนั้น
นี่ประมาณนี้ ประมาณนี้สวนพี่น้องสวน
สวนครัวข้างบ้าน
นี่เครื่องมาหน่อย นี่ต้นปาล์มปาล์มให้มีปาล์มหน่อยปาล์มใหญ่นี่ปาล์มที่มันหล่นลงมาตามาช่ำไว้
มันพุ่นต้น
อันนี้ต้นอะไรนะนี่นะ ต้น
เชอรี่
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 ลูกจะหน่อยนะจังหน่อย
นี่มะม่วง
บักพริกแม่เก็บแล้ว
ไปบัวแล้วเก็บบักพริกขึ้นแล้วพ่อมาแล้วเดี๋ยวก็เดินทางกลับกรุงเทพแล้วครับ
บักพริกที่ไปกรุงเทพ
สวนนี่สะระแหน่
เดี๋ยวสะระแหน่เดี๋ยวจักหน่อยสิมาตัดสะระแหน่
ครบทุกอย่าง
บ้านเฮาบ่ต้องซื้ออีหยังเลยพี่น้อง
สะระแหน่
อันนี้ผักอันนี้แม่พอดีเขาว่ามันเป็นยานี่แม่นี่
ผักปังตัวนี้
ไม่
ลกต้นสดๆไปกินกับลาบปลาตอง
เขาเรียกต้นอีหยังก็กระสังบอกคนกรุงเทพ
ต้นกระสังนั่นแหละ
กรุงเทพเขาเจ้าเอิ้นกระสัง ต้นหอม
บ้าน
พูดดอกผักกาด ดอกกวางตุ้ง อันนี้คือยะนางพ่ออย่าลืมเอายะนางจักหน่อยบ่
บ่เอา ไปทอดมือสองมือเขาไปมันติดบ่นี่ บ้าน ว่านี่ล่าง
ฝุ่นมันหลาย
ฝุ่นมันหลายต้องมาล้างบ้านเครื่องมือ
บ้านเฮาอยู่ใกล้โรงอบข้าวพี่น้อง
ล้างเครื่อง
โรงอบข้าว
เครื่องมือเรื่องบ้านเออ
โอ้เรื่องอุไรเฮา
ทองอุไร
ทองอุไรบ่
ทองอุไร ล้างบ้าน
ขยันแท้ ขยันผิดปกติ
กำลังจัดของขึ้นรถ พร้อมที่เดินทางกันได้บ้าน ว่าล้างบ้าน
ใส่มันติดอยู่มันจังไหน
นี่มันติดอยู่ทั้งขอบพวกมันล้าง
บ่เพราะว่าพวกไอ้
ล้างแล้วเบิ่งนี่เขาว่าเพื่อนว่ามันบ่นี่ล้างให้มันอาดมันเป็นฝุ่นเข้า
มันก็มีแต่ผู้เฒ่าอยู่
บ้าน
เรื่องอุไร ทองอุไรบ่หรือเรื่องทองอุไร
ทองอุไร ชื่อทอง
ทองอุไร ถ้าจะว่าปลูกไว้หน้าบ้านมันสิดีพี่น้องก็เลยปลูกไว้
นี่ลบลบสิครับ ลบเมื่อคืนหัวใจบ่ว่ารอบเดือนแค่องศา 13 องศานะจ๊ะเมื่อคืน ขี้โมกนี่ไหล ขึ้น13 องศา
โอ้ยหนาวเย็น
นี่ก็บ้านอยู่
เขาดาว
เข้าดาวอยู่ได้6 ทุ่มกว่าแล้วก็บ่ไหวแล้วขี้มูกไหลนั่งอยู่กินจี้เข่ากันปานนั้นยังบ่ไหวเมื่อคืนหนาวมาก หนาวมากเมื่อคืน
เดี๋ยวสักพักเราก็เดินทางแล้ว
ครับบ่ กี่ชั่วโมงเขากัดเดินทางของเทพแล้ว
โอ้ยใบใหม่พอไซ
อยู่ดึกบ่ได้ อยู่ดึกบ่ได้ เบิ่งตากันยายอันตากับหลานเพิ่นกินหยังกัน
<laughs>
เพิ่นกินข้าว
ซื้อข้าวมาให้กิน
ตากับหลานกินข้าวหยัง ตากับหลานเพิ่นกินข้าว
อ๋อเบ นตากับเบนย้าย เบนย้ายกับเบน ตาคุณละคัน
ชัดเข่า
เขาบอก
พอเอาเข่าลงไว้ทำไรนี่
เอาสอบหน่อยลงไว้
นี่วะ
อันนี้คืออันเอียง
บ่เขาบ่ได้อันนี้
เขาคัดตัวนี้
ฮะ
อันนี้เขาคัด
โอ้นี่คัดตัวนี้
เขาคัดเอาเขาคัด
นี่เขาคัดจะไปขัวเขาขัว
เขาขัวเขาก็เฮ็ดเอง
ต้องเฮ็ดจักอันเฮ็ดอันเดียว
เพิ่นเฮ็ดมารวมกันสองอัน
สองอัน
มันลง
สีแต่ข้าวเจ้า
อันนี้เป็นเขา อันนี้
เอาลงไว้พ่อ
ว่าใส่แต่จักเครื่องนึงน่ะ
สีเอาข้าวเจ้าเพราะว่าข้าวเหนียวเขามีหลายอยู่ได้ไปหลายอยู่เอาตัวน้อยลงไว้ให้ตา
เสียเอาห้องเป็นสอบเดียวนั่นแหละ เสียห้องเป็นสอบเดียวนั่นแหละ พ่อให้พ่อตักเอาจะได้มัดปาก
นี่หนูมาครับมาโต๊ะเปิดน้ำไว้
<laughs> โฟกเปิดหรือผู้ใด แม่นบ่ โฟกเปิดหรือตาเปิด
เปิดน้ำไว้บ่พก ฮะ
<laughs>
ไปเปิดน้ำ
ตกลงใครเปิดน้ำทิ้งไว้หนู โอ้ยยายเจ้ย
เปิดน้ำหมดสวนพุ่นไหล พาบ้าน
โอ้ยยายเจ้ยเปิดน้ำ
จะล่นไหลมา
ล้นออกจนวัด พุ่นฮอดสี่แยกพุ่น
อ๋อโฟกเปิดบ่
โฟกโฟก
โฟกบอกตาบอกโฟกเปิด <laughs> อะไรจังน้อยห้าสิเดินทางกันละพี่น้อง
ครับ บาทนี่คลิปนี้ซ้ำนี่ก็เนาะเพราะว่าเตรียมของครับพี่น้องกำลังสิเดินทางกลับกรุงเทพ
จ้า
มาส่งตากับยาย บาทนี่อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ช่องชัยเดอะบัวข้อบ้านๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยพี่น้องครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ